ตัวนี้เราที่เราคิดยังมอง
กลับกลับที่อะไรว่านี่นะดึงอยู่เคลียร์ไม่รู้เต็มเต็มหลักอัน
เพิ่งวางคนเด็ก
ครับ
ไม่ตึงรัวจริงๆนะไม่คือ
แรงไหม
อืมแดงให้หัวมันหัวเข้ามาเลย
ครับ
นี่คือหัวไม่
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องหัวไม่แล้วนี่ครั้งแรกเลยเดี๋ยวไม่รู้ข้างอ่ะ
อ่ะมันไม่มีจำจริงเลย
ไม่รู้ได้เลยอะไรรู้อย่างเดียวเลยปนี้ไม่ไม่เลยเลยเออ
จากเก้าเลยนะ
ฮะ
ทางหน้าด้วย
จีไปกับเก้านะ
ไม่ก็เอออันนี้ว่าอะไรนี่
อะไรยินมั้ง
ใช่ได้รวมไปไหนเลยใช่ไหม นี่ถึงว่าวางตรงกลางมืดเลยไม่ได้วางในตัวตอนนี้วางได้เลย
ครับ
มันมีแบบเก้าก้มยาวว่านี่
มา
อยู่ของเดียวเลยว่าไม่ไปเนี่ยเออ แต่เดียวกันหมดมันมัน หัวไม่ใช่ไหมแต่ว่าหัวไม่เนี่ย
ต้องยุ่งนี่ตัวนู้น
ตัวนู้นมันต้องยุ่งเออ ระวังตัวใหญ่นี่
ได้ พวกปีมาเดียวที่จะอะไร
เออไม่แคบเลยไว้เลย แคบแบบเดียวกันหมด
มันมาเดียวกันนะดีว่างี้ มันมาเดียวกันเลยนี่กัน
นะ
ไปลงมา
ว่าเก้าเก้าหายไม่ปีแล้วว่าเก้าเก้าหายบอกเราอีกนี่มาจนวันวันปุ๊บมาเลยวันจนทีเดียวนี่
ครับ
ว่าเก้าเก้าหายเก้าหายไม่ต้องกลัวว่าเก้าเก้าหาย
เออ
เก้าเก้าหายได้แบบนั้นเนี่ย เก้าเก้าหายเกี่ยวกับจนกับตัวเองไงเนี่ยเก้าเก้าหายวะ ก็เราเก้าหาย ก็ตาปีเลยมันตึงๆไงยาวว่าเรายาวว่าช่องนิ้วเลยอยู่ที่ตาปี
พอวัดก็
ดูพวกมองไปเองตัวมันเรียวสิบปีเลยตัวนั้นไปได้ก็ ยอม
ก็ป่าลำกับแต่น้ำอยู่
ซ่อม
ก็มาช่วยแล้ว
นั่น
ใจ
กุ้ม กุ้มนักเร่งก็วันดาว
คือก็คือตอนตอนลงโต๊ะมันก็โต๊ะตกลงกันแบบลื้อนะพวกไม่เข้าใจตกลงกันเนี่ยใช่ไหม
มันมันลูกเล่นหมั่ง
วัดก็เลยแต่ว่าดูก็ก็กลองกับมันได้กู้กุ้มมากัน
ใช่
กับ
ก็นี่มันไม่ใช่เคยเหลือก็ว่ามันคมไม่คม
เปล็บเปล็บ เปล็บเปล็บเปล็บนะเข้าตาตรงนั้นนะอืม
เราไปเล่ไม่มีไม่มีไม่ไม่ได้มาตีเล่ออกว่ามันคมหรือไม่คม
มันน่ามับเลยเก้าเขาตู้ปกติ
แต่ว่าก็กลองที่ว่าเราคุมตั้งไม่เป็นรูปเอง
ไปดูมดไปดูมดกลางตาเลยได้ดูท่านว่า
จริงๆปกติมันกินก้างมันไม่จะเป็นรูปแบบนั้นนะ
อืม
มันย่อนนั่งไง
ต้องตามตัวแล้วผมเห็นที่ได้ก็อีดิมั่วลำจนที่มาเล็กที่กันแม่เอ้ยแม่
อ๋อ
โอ้ยคุ้มกันเออบางตัวบางตัวชิบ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 อ่ะ
มันดีดโกน วู้ร่องตีตั้งร่องตีก้าตั้งร่องก้า
ใช่
ต่อก็ย่อยรูปมันแต่ตาน้ำปลา
พอวันโตเราไม่ได้มาดูได้ว่าก็ตัวนี้มันเป็นนะ
มันมันไม่ได้ไม่ได้มาตีอาโนกว่ามันคุมหรือไม่
แต่ก็แลรู้เลยก็แลกันแลปุ๊บก็เหลือกได้แล้ว
อืม
แต่ไอ้จัดไอ้จัวกันอยู่ว่าเขานู่นแหละแต่ไอ้ไอ้ก็เหลือบ
อ๋อมันลงมาหลอด
ลงลงตรงตกลงในสัญญาแต่ว่า
ใช่ไอ้นี่ไอ้นี่มันหลายเรื่องหรือสู้ก็ไม่ได้หลายเรื่องเลย นี่ไม่บวงมั่งเว้ย นูเกียว่าเรา
เต้าไม่ถึงล่าง
ดีอะตัวถ้าไม่บุกแล้วต้องจุกบอกเดียวมันอยู่ได้แล้วต้องไม่บุกมันใหญ่ปักไง ตัวนี้แต่ว่าวัวมันปล่อยบุกเกินกันนะกับต้องปีนะพี่น้อยก็จนตั้งมันอะไรจนตั้งดี แกก็ดีแต่แกก็มั่งอยู่ไว้ นูแทงไงตัวนู้ แทงแทง
เอออะไร ติดต่อเพื่อนอร่อยแล้ว ลูกพูดไว้น้องก็หน้าเป้าก็เพื่อนอร่อยต้องคุ้ม
มึงอย่าไปเราไปดึงมันใจเด้อมัวเราไปดึงมันใจไปดึงมันใจตัวนี้ไอ้ยา
ไม่ไม่ไม่ได้เหยียบถึงอย่างกล้องจริง
เอออย่าไปดึงมันอย่าไปดึงมันปล่อยไปนั่นเลยไอ้ตัวนี้ไม่ไม่ไม่ต่อตัวนู้นเอง
จริงอะไร
อืม
ลูกพูดบอกว่าหน้าเป้าก็ต้องเมื่อจริงแกตีพูดได้นะกูร้อง
ไม่ต่อไอ้แทงกันตัวนี้เนาะครับแทงกันตัวนี้เออ วัวต้องไม่แก้ตัวนี้แก้แก้ไม่ได้
หรือดินี่เราปฏิว่าตัวเองแต่อะไร
ใจแก้
ติดต่อเพื่อนอร่อยจะไม่อะไร
โอเค
อันนี้ก็มาเองเดียวกันเลือดเฉือนะแต่นู่นนะว่าตาว่า
วันนี้มันจุดไม่เก็บไอ้ตัวนี้นะ เออ
ไม่เก็บ
นานๆไอ้นู่นโครงสร้างดีไอ้เส้นมัน สร้างเจ็ดเบาหวาขึ้นก็สี่รอยจุ่มชุดไหว ครับสี่รอยไม่เกิน
กี่เดือนแล้ว
อีกจะ
บุกไป
ไอ้น้องเลย
ไม่มัน
ไอ้เหลนกับเหลนมาเลยนะจน
มันมันหยุดแล้ว
มันจ่อไปนั่นกันไม้แล้วตัวนู้น
ผมไม่อยากเกี่ยววัววัว เออวัวไม่อยากเกี่ยวผมแต่เหลนเหลนเลยจะไม่ไม่ชักว่าวัวไม่ชักวัวแต่เหลนมันก็เหลนเลยก็จะไม่วัวเลี้ยงจนรู้จนหลัก
ไม่ก็ไม่
เส้นสองเส้นนู่นมันกำอมอมกำแพงวัว เหลนกับเหลนเลยเออเหลนเหลนไปเออเหลนเหลนไปผมเรียกเหลนเหลนไปเหลน
ไม่
หลัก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 เออเราก็
อืมหลักก็
มันไม่ปุตตา
จักจักไม่ได้ว่าช่วงนี้คือจดไม่ได้ถ้าจดเราชนเขาจักไม่ได้วัวไปดูกำแพงวันนี้เหลนมาเหลนไม่ใช่ไหมใจเราไปชนกับเบี้ย
มันหลักมันหลักมันปุตตาเลย
ชนกับเบี้ยดูแลต่อไปอ่ะ
มันมาพอ
จอบ
หลักมันดีกันเนี่ย
ประเทศนั่นกัน
มามันมาหน้าลั่งหน้าลั่งจะได้
มันหลอกไปหลอกมา
เอ อมีหรอมีแล้วจะได้ห้ามเลี้ยงไปเรื่อย
วันนี้มาลั่งกันแต่ว่านุ่นดิน
เกียกโยนสักนิดก็ได้ป่ะ
ไอ้นู้นไอ้นู้นไม่ไอ้นู้นไม่เดินไอ้ตัวนู้น
ไอ้ยา
ไอ้นู้นไม่เดินนะมันหลักไอ้เลยก็แล้ว
ไม่เดิน ไอ้นู้นไม่เดินได้เลย
เออมันหลอกไอ้นู้นเดินไอ้นู้นไม่เดิน
คือเล่นเล่นไปไม่ใช่ไหมหัวกระลุยหัวกระลุยหัวกระเยอะไป
ตั้งให้ดินเล่นบอลหัว ลูกหัวแกข้อทอกแกมีหัวอยู่เล่ว่าพอมาได้
มานี่มันดักกัง
นี่มัน
มันออกมันออกมันนั้นเลยออก
เนี่ยไอ้นู้นไม่เดินเลยไอ้นู้นไม่เดินเลย
แจ้ง ไอ้นู้นไม่เดินไอ้นู้นไม่เดินนะข้าไอ้ตัวนู้นมันจะตายมันแล้ว ไม่เดิน
โอ้ผมวางไอ้บิดไม่นี่อ๋อ เพื่อน เย้ยเลยนี่พี่บ้านเพื่อน
นี่เต็งมาเลยไม่มาเต็งเลยเดือนเลยดิตามเต็งหน้าบน ไม่ทำไม่เลยลำตองลำโอ้นี่โอ้ยพอเลยมาเต็งแป๊บเดียวเลยมันเต็มแทงดีว่ะขึ้นสดมาแล้วเออมันมาถ้าปากซี่มันจะปนี่
กินเองวันนี้มีสาร
ฮะ
ไม่ภาษา
นี่ตัวเต็งบาบาวันนี้ตัวเต็งได้ดีตั้งหัวดีดีอยู่จนอยู่ได้นะที่พวกนี้ผมให้ผมเนี่ยมันนี่เชื่อว่ามัน เต็งสดขึ้นมาเลยนั่นแหละจากที่ว่าก้นกุยก้นดอกซี่มุนมุนนะ
อืม
ลำเวลมุนนู่นขึ้นมาช่วย
นกเวียน
ตอนนี้มาถ้าปากไม่มีเดือนแต่ว่าเดือนอะไรเดือนเต็มเลย
ไปลังไปลังน้อยๆอยู่
อืมจริงเลย
ๆได้มัน
จริงจริงจริงไอ้นู้นแรงโลกเลย โอ้มีมี อย่า นี่เป็น
มันก็เป็นมาลั่งกัน
ใช่
มันจับไปลัง
แต่ว่าตัวนี้ไม่กวัดอ้าย
ตัวนี้ไม่ขวัญ
อืม
มันนี่ไม่ตามเลย
ไม่ตามเลยนี่ว่าเราแต่งอะไรเราแต่งอะไร
เออมันมันตามมัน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 รุ่มไปจริงอ่ะ
ซุ่มหลาวเลยไหมแต่ตัวนู้นไม่เดินตัวนี้
แต่ว่าไปนุ่มตัวแต่มันต้องเดินอยู่แล้ว
มันจนเก่งนะผมดู
จนเป็นนะ
จะได้จะได้จะได้นี่ไปจะได้เลยวันนี้เลี้ยงเลี้ยงไปคนนั้นได้เลยถ้ายังไม่กี่เหรียญเนี่ยนะถ้าถ้าว่าไอ้ชนถ้าไม่กี่เหรียญนะ
กับ มันตัวแรกก็มันขึ้นเม็ดนะแต่ว่าอันนี้ก็ก็ขึ้นมาเต็มเม็ดไปเลย
ไม่เดินเลย บางทีมันบางทีมันเถียงกันเดินดีนี่เดินดีมันมันแต่งดีมันไม่ทำเลยอ่ะทำอย่างวัน
กับ
อยู่แต่กับอ้วทั้งวันเนี่ย
เหมือนกันนะเดินจริงอย่าง
นั่นเลยเราชอบนั่นเดี๋ยวอ้วไปปะตรงนั้นแหละ เอาเอาเอา
ไม่ถึงไม่แต่มันกลัวอยู่
โอ้โอ้โอ้
ไม่ไม่ไม่มีหรอกว่า
มันเต้าตรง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 ไปนั้น
เอออะไรอย่าติดอย่าติดรัวมา
น่วงเลยน่วงเลย
น่วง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 
ดึงดึงดึงเลยติดรัวดึงเลย
นึงอย่า
เอาได้ไอ้ดมได้แล้วพ่อแล้วเออวันเลยวิชามันก่อนเลยลั่งกว่าแต่งอะไรสิบนาทีเลยได้ได้ได้
ได้ได้ได้ มันไม่จะมันแต่มันจะมันดูเรื่อง
อืม อืม
ไม่รู้เรื่องอะไรดูได้รู้มัน
อืมลากไปตั้งตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวว่าตรงก่อนว่าตรงก่อน ไปจวนที่ไปจวนที่เออ เดี๋ยวมา
เดี๋ยวนะนวงลง
อ๋อว่ามันหมวกมุกเบานี่เออหมวกมุกเบาตัวนั้นน่ะ
อยากไปอ่ะ
มันได้จอเจีย
นั่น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 ้
เอ ย
ย้อนย้อน
ย้อนย้อนมาเออ
โดนโดนไปวะเล็กไปก็เดือดด้วยก็ไปอ่ะ
แต่มุกแกล้งกว่าที่มุกอ่อนนี่วะเนี่ย
อืม
ดื้อดื้อดื้อกันเนี่ยแหละ
โอ้โอ้โอ้
เออได้เออไปแต่งกันแต่แต่ง